มาทักทายนะครับ เจ้าเพชรดำนะครับ กำลังผสมนะครับ ผสมแม่ญี่ปุ่นนะฮะ ลูกผสมญี่ปุ่นนะครับ ก๋อยญี่ปุ่น นะครับ ส่วนเจ้าเพชรดำนะครับ ดำจอเกาะบวก งอนร้อย ซี พี นะครับ ยอดมงคลนะครับ และก็ ติดสามเอี่ยวด้วยนะฮะ ตัวนี้ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายใหญ่นะครับ ถ่ายใหญ่เลย นะฮะ ขนยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวถ้าขนเต็มแล้วจะมีคลิปมาลงให้ให้ชมนะครับ นี่ฮะ เจ้าเพชรดำนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ